ท่านเดียววันนี้มาเจอกับ Phylummaster Channel ฮะนะเอ่อวันนี้เราจะมาทำการสร้างประตู Nether นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการวางแบบแปลนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไม่มีโอเคดีใจเลยที่ถูก เออเดี๋ยวอันนั้นผมอยู่ไหนอะ ที่ขุด pickaxe เพชรผมอยู่ที่ใด นี่ไง pickaxe เพชรผมมาเราจะมาทำการขุดประตู Nether ไอไปขุดอันนั้นนะครับ อ่ารู้สึกว่าดียัง map ไม่ค่อยโหลดมากนะ ใช่ไม่ค่อยโหลดเลย map ใช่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 ไปไปไปมาครับ map ก็ค่อยโหลดแล้วตอนนี้เอาเข้าไปทางไหนวะอันนี้เนาะ อ่ารู้สึกว่าทางเราจะได้ทำการ อืม ต้องไปขุดประตู Nether เอ้ยไปทำประตู Nether นี่ก็สร้างประตู Nether คลิปนี้ทำการสะโดดนิดหน่อยด้วย มีการนิดหน่อยเลยนะ อ่าเราเร็วขอร้อง ขอร้องมา เนี่ยเราต้องเข้าไปทางนี้ใช่ไหม แต่ผมลืมเตรียมถังน้ำด้วยเออมีมีถังอยู่ด้วยกัน ก็จะทำเป็นประตู Nether นะครับซึ่งเออประตู Nether ก็ต้องการเออนั้นอยู่หลายอันสมควร เอ้ยเดี๋ยวผมขุดมาแล้วประตู Nether รู้สึกคุณจะขุดมาหนึ่งอันแล้วนะ เออมีหนึ่งอันก็ขุดเลยขุดอีกเก้าอันครับ ขุดอีกเก้าอันนะครับ ใช่ ก็เหลือขุดอีกแค่เก้าอันสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวเรามีน้ำต้องไปหาน้ำตักก่อนนะครับ ในถ้าทำประตู Nether เอา อันมีชิดเชื่อเราไม่ได้ อ่าเดี๋ยวหากัน เออนี่ไงอ่ะอันนี้ก็ได้ครับ นะครับ มาดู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  รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นเกะกะมากครับเนี่ยเอาเอาก่อน นะครับรู้สึกว่ามันจะกดไปได้นะครับ โอ้มีเหล็กเดียวเป็นเพิ่งเห็นนั่นแหละ โอ้ดีเลยสงสัยมันจะอันนี้จริงๆจะซักซีดซักสิทธิ์จริงๆเนี่ย เดี๋ยวถือเกาะไว้ด้วยครับข้างหนึ่ง รู้สึกว่าเกาะผมก็ยังไม่ใกล้จะแตกนะ ยังไม่แตกอะพูดง่ายๆแต่ก็ใกล้แตกมั้ง อ่ะ เอาเอาคอร์สดีมากคอร์ส ได้ได้ผมขอวางโครงก่อน วางโครงกันด้วย กันกันกัน เอากัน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  กันไว้ นะครับกันไว้กันไว้อืม แล้วก็ทำการขุดเลยนะครับ เนี่ยขุดขุดขุด ก็ขุดทั้งหมดกี่อันนะ เก้าอันนะเก้าอันไม่ใช่สิบอันนะเนี่ย เราขุดมาแล้วอันหนึ่ง ก็ขุดเลยเพราะมีการผิดพลาดจากอันนั้นที่เขาโซนเรา ไม่ขุดนานเลยวะ อะไร นี่ไงนี่ไง ครับรู้สึกว่าถ้าเกิดขุดในน้ำจะขุดนานขึ้นเนาะ แต่ก็อืมขุดไปเถอะ ดู pickaxe เพชรเรามา ก็อยู่ใต้น้ำแหละมาดูกันครับว่าสิบวิเราจะพอไหม เอามาเร็วๆมาเร็วๆเอาเร็วๆตายแน่ตายแน่อันนี้ตายแน่แน่เลย เลือดเลือดเลือดมาแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นมาก่อนครับเราขึ้นมาก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเราวางแผนใหม่ก่อน อ่ามา เดี๋ยวผมขอฮิวเลือดก่อนแล้วกัน โอ้โหดู เมื่อกี้เราสงสัยเราจะโง่ไปนิดนึงอ่ะครับพูดอย่างนี้จะดีกว่า อ่าอย่างนี้เราดีกว่า ดูนะดูดูดูไว้ ที่จริงเขาว่าให้ขุดอย่างนี้แหละไม่ใช่ขุดอย่างเมื่อกี้นะครับ นี่ดูเกียร์ละ สามนะครับสี่ละสี่ละ แล้วกดอันที่ห้า โอ้เรารู้สึกประตูในชื่อเราจะค่อนข้างสร้างง่ายนิดนึงเนี่ย เออไปทำการเปิดประตู ผมมีฟินอยู่ป่ะเออช่างเถอะค่อยไปหาในกล่องเอาเลย ถ้าไม่มีชิ้นก็ขุดเอาละครับตรงนั้นมีทางขุดฟินอยู่ โอ้มาดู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  โอ้ยขุดขุดขุด เออเดี๋ยว นี่ไงก็จะแตกแล้วจะกินแล้วปะ เจ็ดนะครับเจ็ดอัน น่าบอกแล้ววิธีกินได้ผลตลอด วิธีการนี้จะได้ผลตลอดตลอด แล้วก็ไปทางนี้ครับตอนนี้ นี่ดูอาจจะช้านะครับถ้าเกิดเราวิ่งอย่างนี้ด้วย ใช่ ซึ่งผมจะทำการซื้อเมาส์ใหม่ตอนมาเกิดผมนะเมาส์ใหม่คีย์บอร์ดใหม่ ยายก็จะซื้อใหม่นะครับ ก็เพราะว่าไม่ต้องการรุ่นนี้ละมันจะค้างๆนะบางครั้งเนาะ ดีสุดก็คงจะซื้อเน็ตแหละอืมอืมใช่ละ แต่ถ้าเก้าโอเคครบครับ ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วก็เก็บน้ำมาน้ำเออ ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว อ่าดูครับรู้สึกว่าจะทำการเอ้าเสียงผมเบาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเร่งเสียงก่อน <coughs> รู้สึกว่าตอนนี้เราจะทำการได้อันนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอากลับก่อน กลับก่อนอ่ามาเอาอ๋อ มาครับถ้ามันเรายังไม่มีฟินก็ อืมไปหาฟินที่อื่นแล้วกันนะ ใช่ไปหาฟินที่อื่นแล้วเออรีบๆไปเร็วเสียงเหมือนแบกิวป่ะไม่เหมือนนะ มามาได้แล้ว ผมคือแบกิวสมัยไรผมคือแบกิวสมัยไรผมคือบิวกิว มาครับมามาเล่นกันต่อมาเลย ใช่ช่วงนี้ผมจะลงคลิปวันละครั้งนะครับใช่ช่วงนี้ ถามเองตอบเองเหมือนคนบ้าเลยเนาะ รู้สึกว่า Minecraft นี่ก็ Minecraft ในเซิร์ฟไอซีดนี่ไอไอตอนเนี้ยเซิร์ฟเวอร์เนี้ยก็ค่อนข้างที่จะเจริญนะตอนนี้สิ่งที่ผมต้องการตอนนี้คือต้องการเอ่อที่จะเล่นเซิร์ฟเวอร์ทุกคนดูนะ คือก็มันมินิเกมอ่ะอะนุกๆมันๆผมเคยเล่นได้นะ แต่ต้องเป็นช่วงที่ฝนไม่ตก อ่า อันนี้ไม่ได้อ้างเน็ตกากไอ้ไม่ใช่ไม่ได้อ้างนี้นะ แต่จริงๆคือถ้าเกิดฝนไม่ตกอ่ะเน็ตผมจะไม่มีปัญหาไง ใจไหมจะไม่มันก็จะใช้ได้อ่ะ ลื่นดีอ่ะถ้าใช้กับคอมนะ แต่ว่าถ้าเกิดใช้ในโทรศัพท์อะไรก็ไม่ค่อยลื่นนะครับ ก็พอใช้ได้นะ ใช้ในคอมนะ เป็นไปได้ก็อยากซื้อเน็ตใหม่ นะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค มีนั้นแบบมีเออไหนให้ดูกัน flint ขอร้อง flint เอามาหน่อย flint อ้าวทำไมผมมีเออช่างเถอะไป เก็บเก็บไว้กับตัวครับ flint flint เดี๋ยวหานะ flint รู้สึกว่าผมน่าจะมี flint นะกล่องนั้นปะ ไม่มี โอ้จริงๆด้วยไม่มี flint ดูครับ ดูเพื่อความแน่ใจ โอ้ไม่มีไม่มี ไม่มีคนนี้ไม่มีจริงอันเนี้ยโอ้ไม่มีครับ flint ไม่มีไล่ตามดูทีอันแล้วไม่มีเลย มาครับไปทำการขุด flint กันเลย มา ทำการขุดขุด flint กันเลย รู้สึกข้างล่างจะมี flint เนาะ ผมผมไม่ค่อยอยากเสกมาแล้วก็ขุดนะมันดู มันดูไม่อันนี้มากเลย นะ นะครับพอเรามีอะไรอย่างหนึ่งอะต้องไปเอาอะไรอีกอย่างมาด้วย เฮ้ย เป็นเวลาที่น่าเบื่อตอนนี้ อืมใช่ใช่ใช่แต่ผมจะออกคลิปเออที่เอาไว้ล่าล่าพวก monster นะครับเป็นคลิปเก็บเวล นะครับ คลิปเก็บเวลคลิปเก็บเวลไม่ใช่คลิปเด็ก คลิปเก็บเวลเออเนี่ยพูดถูกแล้ว นะครับ รู้สึกผมไม่ค่อยเจอดันเลยอะเอออยากเจอดันน้องจะได้ ไปหาดันนี่ไหมคลิปนี้ไม่เดือสร้างแต่นี้แหละ ใช่สร้างแต่นี้ ก็จะเสียงผมเดาก็เอ้ยถ้าเกิดเสียงผมของเสียงของผมเนี่ยเบาก็ปรับเสียงได้นะเพราะผมไม่แน่ใจลำโพงผมจะดังไหมนะแต่ผมดูคลิปก่อนมันก็ไม่ค่อยดังมากอะ ใช่ ไม่ค่อยดังมากขอ flint สักอัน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  flint flint เอา flint มา มันมันไม่มี flint นะทำไมไม่เข้าใจเหมือนกันนะเนี่ย ไม่มี flint ให้เลยอะอะไรเนี่ย เลยต้องใช้พวกพวกขุดมันถึงจะมีอันนี้ ดวงขุดได้ flint ได้แล้ว flint ละอ่าเสียครับ มา โอ้ดูดูวิ่งอย่างเร็ววิ่งอย่างเร็ว อืม มาถือดาบด้วยเท่โอ้โหดูรู้สึกว่าดาบ iron ของผมจะจะทำการแตกในอีกไม่นานครับ มามามา โหดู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 ดิดูดิ อืมอืมใช้ได้ใช้ได้มา มาครับตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ มีพลังเสริมชีวิตไม่ดิ มีเออเนี่ยอะไรเงี้ย อืม เฮ้ยไม่รู้คลิปในเรื่องมันจะไหลแล้วนะครับแต่ตอนรู้สึกว่าตอนนี้ก็อืม คงจะใกล้จบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเปิดสำรวจนิดนึงก็ได้ให้ทุกท่านได้ชมนะครับว่าเออว่าโอ้โหคือคืออะไรนะอะไรวะเนี่ยหรือไอเออ ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยช่างเถอะไปนอนก่อนนะครับผมไม่ต้องการไฟกับมอนตอนเช้านะ ใช่ ไม่ต้องการไฟกับมอนตอนเช้า มานอนกันเลยเออสบายนอนกิน นะครับมามามาตื่นแล้วละอ่ามา ใส่เข้าไปเอาวันนี้มันเรียบร้อยเดี๋ยวหาเหล็กนะครับเหล็กหนึ่งอัน เอาคราฟกับตัวได้เนาะ นี่ไงได้แล้วครับฟินมาฟิน ฟินนะครับทำการได้เรียบร้อยครับกำลังมาวันตอนนี้ อ่ามามา ซึ่งฟินเป็นสิ่งที่อันตรายมากครับคือผมเคยไปเล่นในอีกอันหนึ่งเนาะก็เล่นเล่นแหละ ก็ใช้ฟินอะคือไปเผาบ้านหมดเลย คือบ้านตูก็เละอะเละอะคิดดูต้องพูดคำว่าเละเลยครั้งนี้ ครับเละเละเละ หนึ่งเอาเดี๋ยว สองสาม นะครับได้เลยครับหนึ่ง หนึ่งสองสาม นะเกือบแล้วเกือบวางผิดแล้ว นะครับมาจะทำการเปิดริบบิ้นแล้ว ไม่ได้เปิดประตูนรกนะครับจะเรียบได้ทำการเปิดประตูนี้ เอ้ยกินอาหารก่อนเปิด มาทุกท่านพร้อมนะ เปิดประตูนรกได้แล้วโอ้โหมาแล้วเข้าไปเลย เตรียมดาบไปด้วยเตรียมโล่ไปด้วยก็ดี เดี๋ยวครับค่อยเอาโล่กันอ๋อมาละชิเมนได้แล้ว แต่ชิเมนในการไปนรกนะรู้สึกว่าโหลดทนเลยเลยนานนิดนึงนะโหลดโคตรนานเลยเนี่ย สงสัยมาโหลดครั้งแรกแล้วผมกำลังถ่ายคลิปอยู่เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กดที่ตัวก่อน เอาเอาโล่ไปด้วย แหลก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 เอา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  อ่าครับเนี่ยครับคืองานงานนรกของเรารู้สึกยังไม่เจอเออปราสาทนรกแฮะ โอ้ยไม่เจอเลยแต่เจอบอลควาดก็ดีนะจะเห็นด้วย มาดูครับรู้สึกว่า เงียนดูของเรา โหดู ดูดูเราดูเราอะพูดถึงนรกก็ต้องมีลาวาเลยเนาะ มาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยครับบ๊ายบาย